สวัสดีครับ ช่องถ่ายไปใจชอบเที่ยวครับ คลิปนี้จะพามาเที่ยวคีรีวงนะครับ นครศรีธรรมราชครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปอัปเดตคีรีวงนะครับ ในปัจจุบันครับ เมื่อก่อนคีรีวงเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ ที่อยู่ร่วมกันระหว่างชุมชนและธรรมชาติได้อย่างกลมกลืนครับ จึงไม่แปลกใจที่หลายคนติดใจเสน่ห์ของหมู่บ้านคีรีวงครับ วันนี้เราจะพามาเที่ยวชมสถานที่พักผ่อนหย่อนใจประมาณ สาม จุดครับ เป็นจุดที่เป็นสาธารณะครับ สามารถที่จะถ่ายรูปชมวิวเล่นน้ำอะไรได้หมดครับ การมาหมู่บ้านคีรีวงก็พิมพ์ใน Google ได้เลยครับ คีรีวง นครศรีธรรมราชนะครับ ตาม Google Map ได้เลยครับ เดี๋ยวนี้สะดวกสบายมากครับ หมู่บ้านคีรีวงศ์นะครับ อยู่นครศรีธรรมราชครับ จุดแรกที่เราพาท่านผู้ชมมาเที่ยวนะครับ เป็นสะพานนะครับ สะพานหมู่บ้านคีรีวงศ์ครับ สะพานคีรีวงศ์นี่แหละครับ เป็นสะพานข้ามคลอง ซึ่งน้ำไหลผ่านมาจากภูเขานะครับ จุดนี้เป็นจุดเช็คอินนะครับ จุดชมวิวถ่ายรูป เป็นจุดแลนด์มาร์คเลยล่ะครับ ของหมู่บ้านคีรีวงศ์ครับ จะเห็นว่าเป็นสะพานขนาดไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ แต่ก็มีเสน่ห์ที่ดึงดูดใจนักท่องเที่ยวนะครับ เป็นสะพานข้ามคลอง ซึ่งข้างล่าง เป็นคลองขนาดเล็กนะครับ น้ำใสๆ จุดนี้เป็นจุดถ่ายรูปเช็คอินของนักท่องเที่ยวนะครับ หมู่บ้านคีรีวงศ์จะอยู่ท่ามกลางภูเขา ช่วงนี้ เดือนกุมภาพันธ์นะครับ น้ำจะแห้งหมดแล้วครับ ปกติในช่วงน้ำหลาก จะเอ่อนองเกือบถึงสะพานเลยนะครับ นี่คือเสน่ห์ของสะพานคีรีวงศ์นะครับ สะพานคีรีวงศ์จะเป็นสะพานข้ามระหว่างหมู่บ้าน เพื่อจะไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง น้ำใสๆมากเลยครับ เป็นน้ำที่มาจากธรรมชาติ คีรีวงเป็นหมู่บ้านที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทยเลยล่ะครับ ตอนเช้าๆจะมีหมอกนะครับ สังเกตดู เพราะว่าพื้นที่อยู่ท่ามกลางภูเขาที่ล้อมรอบ ลักษณะอากาศเย็นสบายครับ จุดนี้เป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปของนักท่องเที่ยวนะครับ วันนี้เราจะมาชมสะพาน เอาภาพสวยๆของสะพานมาให้ท่านได้รับชมนะครับ กิจกรรมของนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะมานอนโฮมสเตย์ของชาวบ้านแบบใกล้ชิดธรรมชาติ เที่ยวชมสวนผลไม้ ในช่วงฤดูผลไม้ประมาณเดือนตุลาคมของทุกปีครับ ผลไม้ก็จะมีพวกจำปาดะ มังคุด เงาะ แล้วก็เล่นน้ำในลำธารนะครับ หรือว่าปั่นจักรยานรอบๆหมู่บ้าน เสร็จแล้วก็จะแวะชมสินค้าพื้นเมืองน่ารักน่ารักทั้งเครื่องประดับน่ารัก ผ้าบาติกสวยๆนะครับ ของชาวบ้านนะครับ ซึ่งของเหล่านี้จะเป็นสินค้าจากภูมิปัญญาของชาวบ้านในหมู่บ้านคีรีวงศ์นี่แหละครับ จุดนี้ที่เราพามาเที่ยวคือจุดชมวิวสะพานนะครับ น้ำใสๆมากเลยครับ ใต้สะพานครับ สามารถลงเล่นน้ำได้เลยนะครับ คลองคีรีวงศ์นะครับ คลองนี้เป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญเลยนะครับ สะพานคีรีวงศ์ที่ใครๆมาจะต้องถ่ายรูปไปได้ น้ำใสๆคู่กับภูเขาล้อมรอบมีธรรมชาติ ไม่วุ่นวายกับโลกภายนอก อากาศจะบริสุทธิ์นะครับสะพานบ้านคีรีวงศ์คลองท่าดี จุดที่สองนะครับ นานหินท่าหาครับ แล้วก็สะพานแขวนนานหินท่าหาครับ จุดนี้เป็นจุดเดียวกันครับ จุดนี้มีจุดมีน้ำใสๆสามารถพาเด็กๆมาเล่นน้ำได้ได้เลยครับ อยู่ไม่ไกลจากสะพานมากเท่าไหร่ครับ ขับรถไปตามถนนอีกไม่กี่ร้อยเมตรครับ นานหินท่าหาเป็นลักษณะลำคลองนะครับ ช่วงฤดูท่องเที่ยวจะมีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำที่นี่กันอย่างสนุกสนาน คีรีวง บริเวณหนานินท่าหาครับ จะมีโฮมสเตย์ ไว้รองรับนักท่องเที่ยว และก็ แคมปิ้งนะครับต่างๆ มากมายครับ สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ เยอะเลยครับ นี่คือสะพานแขวน สะพานแขวนนี้ สะพานแขวนท่าหานะครับ อยู่คนละสะพานแขวนกันนะครับ วันหยุดจะมีนักท่องเที่ยวนะครับ ทั้ง ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับ พาครอบครัวมาเล่นน้ำ ได้สนุกสนานครับ เป็นที่สาธารณะนะครับ บริเวณข้างเคียงก็จะมีร้านอาหาร สามารถ ที่จะซื้อหรือสั่งมารับประทานได้ บริเวณริมคลองเลยครับ สามารถนั่งพักผ่อนได้ตามสบาย เอาเท้าแช่น้ำ ฟังเสียงน้ำไหล เป็น ธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูมุมสูงๆนะครับ ของ นานินท่าหานะครับ จะสังเกตดูมีดอกไม้มีต้นไม้นะครับ ที่ขึ้นอยู่บนภูเขาสูงๆ นี่คือลักษณะนะครับ นานินท่าหาครับ จะมีลำคลองอยู่ตรงกลางต้นไม้ ซึ่งล้อมรอบ ไปด้วยภูเขานะครับ นานินท่าหาบริเวณ ใกล้ๆจะ มีต้นไม้และแหล่งน้ำ ไหลมาจากภูเขา ซึ่งที่นี่เป็นต้นน้ำนะครับ ที่จะไหลลงไปสู่ที่สะพาน สะพาน ข้ามคีรีวงศ์นะครับ ลักษณะภูเขาก็เป็นแบบนี้ครับ นี่คือสะพานแขวน ท่าหานะครับ เป็นสะพานเล็กๆนะครับ สามารถที่จะมายืนชมวิวถ่ายรูปได้ ช่วงนี้เป็นฤดูแล้ง น้ำในคลองก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ระหว่างสองฝั่งจะสามารถเดินข้ามไปมาระหว่างโฮมสเตย์หรือว่าที่พักต่างๆ ได้สะดวกสบายครับ มีที่จอดรถนะครับ สังเกตดูน้ำไม่ค่อยเยอะครับช่วงนี้ นี่คือ นานินทหารนะครับ อยู่ใกล้ๆกับ ทางเข้าที่เป็นสะพานคีรีวงศ์ครับ บริเวณนี้จะไม่ไกลกันมากเท่าไหร่ นี่คือรอบๆ ซึ่ง เป็นภูเขาล้อมรอบ ตรงบริเวณตรงกลางจะเป็นลำธารนะครับ ธรรมชาติสวยๆ มีผลไม้ชาวบ้าน แล้วก็ต้นไม้ที่ร่มรื่นนะครับ จุดที่สามนะครับ ที่จะพามาเที่ยวชมคือสะพานแขวนคีรีวงศ์ สะพานแขวนคีรีวงศ์จะอยู่ ห่างออกมา จากนานินทหารนะครับ อยู่ใกล้สะพาน คีรีวงศ์เลยครับ บริเวณจุดนี้เป็นสะพานแขวน ซึ่ง มีได้จัดไว้สำหรับนักท่องเที่ยวครับ สามารถเดินผ่านไปมาได้สะดวกครับ เป็นสะพานสลิงนะครับ รองรับนักท่องเที่ยวได้เดินได้สะดวกนะครับ ส่วนใหญ่ นักท่องเที่ยวจะมาเล่นน้ำกันใต้สะพานนะครับ บริเวณนี้ก็สามารถเล่นน้ำได้ นี่คือสะพาน แขวน คีรีวงศ์นะครับ เรามาดูภาพรอบๆสะพานแขวนกันนะครับ นักท่องเที่ยวแต่ละวันก็จะ มีไม่น้อยนะครับ ที่ผ่านมาหลายปีนักท่องเที่ยวจะรู้จักคีรีวงศ์กัน เริ่มมากขึ้นนะครับ นี่คือสะพานแขวน คีรีวงศ์นะครับ เป็นจุดแลนด์มาร์คเหมือนกันนะครับให้นักท่องเที่ยวได้เดินชมถ่ายรูป ช่องถ่ายไปใจชอบเที่ยวนำเสนอให้ท่านได้ดูพอสังเขปนะครับ สถานที่อื่นก็จะมีอีกหลายที่นะครับ มีโฮมสเตย์นะครับ แล้วก็ ตลาดบ้านคีรีวงเป็นก็มีนะครับ เป็นตลาดเล็กๆอยู่ไม่ไกลจากสะพานคีรีวงเท่าไหร่ครับ นักท่องเที่ยวจะไปเลือกซื้อของกินมากมายนะครับ หรือเป็นของฝากกลับบ้านครับ แล้วจะมีอีกที่หนึ่ง ถ้ำน้ำวังศรีธรรมโศกราชนะครับ เป็นถ้ำหินงอกหินย้อยนะครับ ที่สวยงาม มีน้ำไหลผ่าน มีทัศนียภาพที่สวยสดงดงามนะครับ และเป็นแหล่งประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ของเมืองนี้ด้วยนะครับ เมืองนครศรีธรรมราชด้วยนะครับ เนื่องจากมีการค้นพบ วัตถุโบราณมากมายครับ ถ้ำน้ำวังศรีธรรมโศกราชนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือน้ำตกวังไม้ปัก เป็นน้ำตกขนาดเล็กอยู่ สุดถนนของหมู่บ้านคีรีวง อุดมไปด้วยธรรมชาตินะครับ ที่สมบูรณ์ทั้งป่าโดยรอบ แถมอากาศก็สดชื่นสุดๆเลยละครับ ลักษณะวิถีชีวิตชาวบ้านคีรีวงก็จะ เป็นงานศิลปะหัตถกรรมนะครับ เช่นกลุ่มลูกไม้ รวมตัวกันสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์จากเมล็ดพืช กลุ่มมัดย้อมสีธรรมชาติ ชมผลิตภัณฑ์ผ้าบาติกสวยๆ กลุ่มใบไม้บ้านคีรีวง ชมผ้ามัดย้อม ทำจากสีธรรมชาติจากเปลือกไม้เป็นต้นนะครับ สามารถเที่ยวเพลิดเพลินได้ทั้งวันนะครับ คลิปของผม นำเสนอให้ท่าน จุด สำคัญประมาณ สองสาม จุดนะครับ ก็ยังมีอีกนะครับ ไม่ใช่แค่นี้ครับ บริเวณรอบๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโฮมสเตย์นะครับ โฮมสเตย์ท่านสามารถที่จะค้นหาได้ ใน Google ได้เลยนะครับ นี่คือบริเวณลำธารใสๆนะครับ น้ำใสๆ คลองคีรีวงนะครับ คลองท่าดีนะครับ คลองนี้ คลองท่าดีบ้านคีรีวง สะพานบ้านคีรีวงคลองท่าดี สร้างเมื่อพศสอง พันห้าร้อยสามสิบห้าครับ คลิปนี้พาท่าน มาเที่ยวคีรีวง พอสังเขปนะครับ ซึ่งจะมีประโยชน์ต่อท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าท่านสนใจ รายละเอียด ก็เข้ามาเที่ยวรับชมค้นหาได้ในหมู่บ้านได้เลยครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ มาคีรีวงก็ต้องมาพักสักหนึ่งคืน แคมปิ้ง แล้วก็ชมธรรมชาติให้ทั่ว ตั้งแต่เช้าจนเย็นแล้วก็พักหนึ่งคืนครับ คีรีวงไม่ได้อยู่ไกลจากจังหวัดนครศรีธรรมราชเท่าไหร่ครับ คลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับ คลิปหน้าจะนำเสนอให้ท่านได้รับชมอีกครั้งครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดี